สวัสดีค่ะหมอแมวไพ่ยิปซีวันนี้จะมาทำนายของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะประจำสัปดาห์วันที่ 29 มกราคมถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะการงานการเงินความรักของท่านเป็นอย่างไรให้ไพ่ช่วยทำนายกันนะคะในด้านของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะไพ่ใบแรกนะคะการงานนะคะอัศวินถือถ้วยค่ะไพ่ใบที่2ค่ะ3เหรียญไพ่ใบที่3ค่ะ The Death นะคะในด้านของการงานหมอมองว่ามีความมั่นคงค่อนข้างสูงนะคะ มีความมุ่งมั่นในเรื่องของการงานในสัปดาห์นี้ค่อนข้างมากนะคะอาจจะได้รับข่าวสารอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือเราอาจจะได้งานเพิ่มนะคะก็เป็นไปได้นะคะในด้านของงานเอกสารนะคะต้องระมัดระวังนะคะตรวจรายละเอียดหรือ เขาเรียกว่าตรวจให้รอบคอบนะคะก็จะเป็นการดีในเรื่องของเอกสารงานต่างๆนะคะในด้านของการเงินค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะเด็กถือถ้วยค่ะไพ่ใบที่2ราชินีถือเหรียญค่ะไพ่ใบที่3ค่ะเด็กถือเหรียญนะคะบ่งบอกว่าในด้านของการเงินของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนทำอะไรบางอย่างนะคะเพื่อจะนำเงินไปลงทุนอะไรบางอย่างนะคะเพื่อที่จะทำให้เงินนั้นงอกเงยเพราะว่าคนวันพุธกลางคืนในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะ เก็บเงินนะมีในเรื่องความคิดของการเก็บเงินเก็บหอมรอมริบนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่ใช้จ่ายอย่างรู้คุณค่านะคะแต่ในบางครั้งค่ะ ก็อาจจะใช้เงินเยอะเกินไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในด้านของความรักค่ะของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะไพ่ใบแรกค่ะเด็กถือไม้เท้าค่ะไพ่ใบที่2ค่ะ3ดาบไพ่ใบที่3ค่ะ2เหรียญนะคะหมอขอบอกก่อนว่าสำหรับคนมีคู่อะค่ะในสัปดาห์นี้นะคะต้องระมัดระวังคำพูดหรือความคิดนะคะกับคนรักอาจจะมีเรื่องที่ทำให้ผิดใจหรือทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะส่วนในด้านของคนโสดนะคะความรักอาจจะไม่สมหวังอย่างที่เราคิดนะคะหรือไม่บางท่านค่ะอาจจะเจอความรักมากกว่า1คนนะคะทำให้ความรักในครั้งนี้ไม่ราบรื่นและก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเลิกลาด้วยก็ได้นะคะ ในด้านของสุขภาพนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะหมอมองว่าเกี่ยวกับในเรื่องของหลอดเลือดนะคะ เรื่องของหัวใจนะคะแบบนี้นะคะทางเดินหายใจนะคะต้องระมัดระวังนะคะในด้านของการเสี่ยงโชคค่ะไพ่ใบแรกนะคะ1ดาบค่ะไพ่ใบที่2ค่ะ The High Priestess ค่ะไพ่ใบที่3ค่ะ8ไม้เท้านะคะบ่งบอกว่าการเสี่ยงโชคนะคะอาจจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านนะคะ ที่เราเคารพบูชาก็เป็นได้นะคะในด้านของสถานการณ์ทั่วไปของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะไพ่ใบแรกนะคะ2ถ้วยค่ะไพ่ใบที่3ใบที่2ค่ะ ราชาถือเหรียญค่ะไพ่ใบที่3ค่ะ5ดาบนะคะบ่งบอกว่าสถานการณ์ทั่วไปในสัปดาห์นี้เราอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดในเรื่องของงานนะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือการเงินนั่นเองหรือความรักนะคะอาจจะเหมือนเราอาจจะเจอปัญหาที่เรารู้สึกว่าเราแบกรับเพียงลำพังไม่สามารถพูดกับใครได้นะคะแต่นั่นแหละค่ะหมอมองว่าสำหรับคนวันพุธกลางคืนเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะคะ จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้นะคะและในสัปดาห์นี้ค่ะสำหรับบางท่านอาจจะเจอความรักครั้งใหม่ด้วยนะคะก็คืออาจจะมีใครมามอบความรักความห่วงใยให้กับเรานะคะรู้สึกดีๆให้กับเราหรือแม้แต่ในเรื่องของสายงานอาจจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีที่คอยช่วยเหลือเราก็เป็นได้นะคะ ในด้านของ โดยรวมแล้วหมอมองว่าสัปดาห์นี้ไม่ว่ายังไงก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะวันนี้หมอแมวขอจบคำทำนายของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะประจำสัปดาห์วันที่ 29 มกราคมถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะหากการทำนายในวันนี้ผิดพลาดประการใดหมอแมวต้องขออภัยด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแมวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ